I'm so sorry.
มือไม้สั่นแล้ว เชื้อโรคหลับ ปล่อยมัน ดีกว่าไม่กิน กินเถอะ ทุกคน ไม่เป็นไรเช็ดแล้ว กินไปเถอะทุกคน อย่างอื่นสกปรกกว่านี้เรายังกินเลย ลูกได้ กินได้ลูกพยาธิไปประชุมเนาะ พอดีช่วงนี้มันที่ไทยเอ่อประชุมอยู่ ประมาณทักบ่ายสอง บ่ายสองกว่าที่ประชุมอยู่ชายชายชีไม่ว่างออกมาเดินเล่นหรอก ซนมากไม่ตกไม่ใช่กฎชเบล เชื้อโรคหลับ ดีนะเห็นก่อนไม่งั้นเข้าปากแล้วเออ เข้า เข้าไปแล้วค่ะ อยู่นี่แล้ว มานี่แล้ว หนูกินเข้าไปแล้วค่ะ ลงไปแล้วค่ะ ใช่ ไม่ทันแล้ว เชื้อโรคลาพักร้อน มันทำงานหนักเกิน มันบางทีมันเกาะอาหารที่มันตกไม่ไหวหรอก มันต้องมีพักบ้างแหละ ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันที่จะห้ามใจลอยมือไม้มันอ่อนไปหมดค่ะ มือไม้มันอ่อน มันต้องการที่จะแบบ ต้องการที่จะ ทักทาย คนที่อยู่เกาหลีที่นี่แล้ว